ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
สวัสดี วันนี้ก็คงพบกับท่านทั้งหลาย ในเรื่องของการตักเตือน การตักเตือนเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญ อย่างที่พระพุทธเจ้า แสดงธรรมไว้ ก็เป็นการตักเตือน แต่ว่าการตักเตือนนี้ บางที เราตักเตือน คนที่ได้รับการตักเตือนก็โกรธ เพราะว่าอยู่ดีๆ ทำไมถึงจะมาว่าเช่นนี้ เพราะฉะนั้นการตักเตือนเนี่ย ถ้าหากว่าตักเตือน ผิดกาลเทศะ มันก็ทำให้ ไม่ได้ผล นอกจากไม่ได้ผลแล้ว ก็ยังโกรธเคืองกันอีกด้วย เพราะคนเรานั้นมีมานะทิฏฐิ ถือตนถือตัวมาก เมื่อเวลาที่ใครจะตักเตือนสักหน่อย ก็เลย ไม่ยอมรับ แต่พอเวลาที่เราได้ประสบเหตุการณ์ ที่เขาตักเตือนเราก็คิดได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่ยังไงก็ตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็จึงได้กลายเป็นธรรมเทศนา ธรรมเทศนาก็คือการตักเตือน เมื่อพระท่านเทศน์ ท่านก็พยายามที่จะชี้แจง ธรรมะต่างๆ ให้ญาติโยมเข้าใจ ทั้งนี้ก็คือการตักเตือน แต่ว่าการตักเตือนด้วยพระธรรมเทศนา เป็นการตักเตือนโดยส่วนกลาง ก็ไม่มีใครโกรธ นอกจากว่าเราฟังเทศน์ เราก็ถือว่าฟังเทศน์ได้บุญอยู่แล้ว บางที เราก็ลืมไป แต่พอได้ไปฟังเทศน์แล้วก็คิดได้ ตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าแสดงถึงว่าอาเสวนาจะพาลานัง อย่าไปเสพคบหาคนพาลนะ ปัณฑิตานันจะเสวนา ไปเสพคบหาบัณฑิตเถอะ นี่เป็นคำเตือนที่พระพุทธเจ้าเตือน เมื่อไปเสพคบหาคนพาล มันก็พาเราไปผิด เช่นอย่างคบคนกินเหล้าเมาสุรา ก็เลยเมาไปตามเขา คบคนติดยาเสพติด ก็ติดไปตามเขา คบพวกขโมย ก็ขโมยไปตามเขา หรือพบพวกโจร ก็เป็นโจรไปตามเขา หรือว่าคบพวกขี้โกง ก็เลยขี้โกงไปตามเขา อย่างเนี้ย อันนี้คือคบคนพาล แล้วผลที่ออกมา คบคนเหล่านั้น เราก็ได้รับความทุกข์ คบคนกินเหล้าเราไม่เคยกินเหล้า เราก็ไปกินซะ แล้วมันก็เกิดโรคเกิดภัย แล้วก็เกิดการเสียสติ หรือไปคบก็คนโกง ก็โกงได้ทีหนึ่งสองที ไม่ช้าก็โดนจับเข้าคุกเข้าตาราง อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าอเสวนา จะพาลานัง อย่าไปคบซะคนเหล่านั้น ปัณฑิตานันจะเสวนา ให้คบหาบัณฑิต บัณฑิตก็คือนักปราชญ์ นักปราชญ์ก็คือผู้ฉลาด ผู้ฉลาดก็คือผู้ที่รอบรู้ และผู้ที่ประพฤติสุจริต ไม่ใช่พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง แต่พูดแล้วก็ทำมีสัจจริงมีความซื่อสัตย์ เมื่อคบคน ดี คนดีก็พาไปขยัน ขยันทำงาน คบคนดี คนดีก็พาไป ทำกิจการต่างๆที่สุจริต เกิดผลเกิดประโยชน์ขึ้นมา แล้วก็คนที่เป็นบัณฑิตก็จะพาไปทำบุญทานการกุศล เพื่อที่จะให้ มี กุศลติดตนตามตัว ผู้ที่เป็นบัณฑิตก็เป็นครูเป็นอาจารย์สอนสมาธิ เราก็ได้ไปฟังคำสั่งสอน แล้วเราก็ได้ปฏิบัติสมาธิ เราก็เกิดความเยือกเย็นใจ แล้วเราก็ได้รับความสุข นอกจากได้รับความสุขในชาตินี้แล้ว ก็ยังได้รับความสุขในชาติหน้าอีกด้วย คำที่จึงว่า บัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต นี่คือคำเตือนพระพุทธเจ้า นอกจากนั้นพระองค์ก็เตือนอีกว่า บูชาจาปูชนียานัง บูชาในสิ่งที่ควรบูชา อย่าไปบูชาในสิ่งที่ผิด สิ่งใดผิดก็ ทำตัวให้ห่างไกล ไปบูชาต้นไม้บ้าง ไปบูชาหินบ้าง ไปบูชาแม่น้ำบ้าง ไปบูชาอะไรสารพัด มันก็ผิด บูชาที่ถูกต้องก็คือ บูชาคุณพ่อ บูชาคุณแม่ บูชาพระอาจารย์ บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาสิ่งเหล่านี้มันเป็นกุศลติดตัว มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมที่ดีงาม คนที่ ดูถูกพ่อแม่ คนที่ดูถูกท่านผู้มีคุณ มันไม่ใช่จริยธรรม มันเป็นเรื่องของอาธรรม คนที่เขามีบุญคุณต่อเรา เราก็จะต้อง รู้จักบูชา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือน บอกว่าบูชาจากปูชนียานัง บูชาในสิ่งที่ควรบูชา ไปเห็นต้นปีกล้วยออก ข้างต้น ก็ไปบูชา ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ ก็สามารถที่จะให้โชคให้ลาภก็ไปบูชา อะไรเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่บูชาที่จะทำให้เรา ไปสวรรค์ไป นิพพาน หรือไปสู่ได้รับความสุขได้ เพราะเหตุนั้น การตักเตือนจึงเป็นสิ่งสำคัญ ทำไม พระพุทธเจ้าจึง ได้แสดงว่าการฟังเทศน์นี่ได้บุญมาก ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งสิ่งที่เราจะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงพากัน บูชาในสิ่งที่ควรบูชา เช่นอย่างผู้ใดเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ แนะนำสั่งสอนให้เราทำสมาธิ เราได้รับความเยือกเย็นใจ อย่างนี้ก็ควรบูชา เมื่อเป็นเช่นนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงต่อไปว่า เอตมังคลมุตตมัง เป็นมงคลอันอุดมสูงสุด อย่างนี้เป็นต้น สวัสดี
สาธุ
จักนาทีเลย หมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง